หนึ่งปัญหากับหมออาสาแปซิฟิก
วันนี้ได้รับเกียรติจากคุณหมอวิทยาเวชรักกุลชนนะคะ ท่านเป็นศัลยแพทย์กระดูกและข้อศูนย์กระดูกและข้อนะคะ เพิ่มเติมมาในช่วงนี้กันนะคะ คุณหมอสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับคุณณดา
ก็ต้องเริ่มก่อนเลยค่ะ คุณหมอคะนิ้วล๊อกเกิดได้ยังไงคะ
ครับผมคำว่านิ้วล๊อกนะครับ มันต้องบอกตำแหน่งก่อน
ค่ะ อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นจะมีคนไข้มาบอกว่าจะล็อกตรงปลายนิ้วนะครับ หรือข้อนิ้วที่สองอย่างเงี้ย มันไม่ใช่นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ตำแหน่งถ้าเราเรียกกันก็จะเป็นเนินเสาร์เนินอาทิตย์เนินศุกร์
<laughs> โอ้โหอันนี้นี่
ให้เนินพุธเนินพุธใช่ไหมฮะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ก็คือตำแหน่งข้อตรงตรงระหว่างง่ามนิ้ว
อืม
ถ้าล็อกต้องล็อกจากตรงนี้
ค่ะ
นะครับ แล้วก็สิ่งที่มันเกิดก็คือเกิดภาวะที่มันอักเสบ
ค่ะ
ของปลอกหุ้มเอ็น
ค่ะ
นะครับพอเกิดการอักเสบมากๆตัวปลอกหุ้มเอ็นมันก็จะหนาตัว
อืม ค่ะ
จนไปรัดตัวเส้นเอ็นที่ทำหน้าที่ในการกำมือ
อื
นะครับทำให้เวลาคนไข้กำมือแล้วจะเหยียดไม่ออก
ม อ๋อกำแล้วเหยียดไม่ได้อ๋อค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะ
เป็นได้ทุกนิ้ว
เพราะฉะนั้นคือที่ที่ประเภทที่ว่า เอ๊ะทำไมข้อนิ้วชี้ เอ่องอแล้วเจ็บเจ็บอะไรไม่เกี่ยวแล้วใช่ไหมคะคุณหมอไม่ใช่นิ้วล๊อกในความหมายนั้น
เออ ใช่ครับแต่ว่าจุดเริ่มต้นของนิ้วล๊อกก็จะมาจากการอักเสบก่อน
อ๋อ ค่ะค่ะ
คนไข้ก็จะมาด้วยการบ่นว่าปวดนะครับบางคนมีบวมแดงด้วย
อืมค่ะ
นะครับ บางคนก็จะยังไม่ถึงกับล็อกก็จะมาลักษณะเหมือนกับมีลักษณะมีเสียงกึกกักกึกกัก
ค่ะ
เวลาคนไข้ขยับนิ้ว
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็มันก็จะเป็นตามขั้นตอนจากน้อยไปหามาก
อืม คุณหมอการกำมือไม่ได้เนี่ยกำมือไม่ได้ขนาดไหนคะคือโดยปกติคนเรากำมือเนี่ย ปลายนิ้วทั้งทั้งสี่ก็จะเข้ามาอยู่ในฝ่ามือถูกไหมคะ
ใช่ใช่ครับ
อ่าแต่ทีนี้ถ้าถ้าเป็นกรณีนิ้วล๊อกเกิดขึ้นเนี่ย คือเราจะเหมือนกับง้างมือได้ได้แค่ไหน หรือว่าพยายามจะกำมือลงมาได้แค่ไหนคะ
อ่าสังเกตง่ายๆนะครับ
ค่ะ
ก็คือโดยปกติคำว่าล็อกเนี่ยนิ้วจะพับลงมานะครับ
ค่ะ อืม
อยู่ตรงบริเวณเอ่อตรงไม่ถึงไม่ถึงอุ้งมือจะเป็นฝ่ามือด้านบน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับจะล็อกในด้านลักษณะงอสุดนะครับแต่จะไม่ลักษณะเหมือนกำสุด
อืม ค่ะ
เป็นการงอสุดของแต่ละนิ้ว
ค่ะ
จะล็อกเป็นลักษณะอย่างนั้น
อ๋อ
นะครับแล้วก็เอ่อคนไข้กำได้นะครับแต่เหยียดไม่ออก
ค่ะ อ๋อ ตอนกำสามารถ <laughs> แต่ว่า
ทำได้
พอคลายออกนี่มือจะยืดไม่ออกไป
ใช่บางคนนี่เป็นบ่อยๆก็จะมาเล่นโชว์ให้หมอดูดึงแล้วก็แล้วก็จะหวัดจะสะบัดออกอะไรเงี้ยเขาจะทำเขาจะทำเป็นหมดเลย
อ่า อื ม อืม ค่ะ ค่ะ ทีนี้ทำไมมันถึงไปอักเสบรุนแรงถึงขนาดนั้นได้คะคุณหมอเป็นเพราะพฤติกรรมการใช้งานมือของเราหรือว่ายังไงคะ
ใช่ครับก็โดยปกติเนี่ยเราจะพบในในกลุ่มแม่บ้าน
ค่ะ
นะครับที่ต้องใช้งานมือเยอะๆปัดกวาดเช็ดถูล้างจาน
อ๋อ นึกออกแล้วค่ะคุณหมอดิฉันเคยได้ยินว่าโรคเนี้ยเป็นกับคนขยัน
ใช่
<laughs> เขาบอกว่าเป็นกับคนขยันก็เพราะแม่แม่บ้านจะเป็นเยอะ อ่า
ใช่ใช่
ค่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้เปลี่ยนไปครับ
อืม ค่ะ
มาพบในคนอายุน้อยมากขึ้นพบในวัยทำงานมากขึ้น
อ๋อ ค่ะ
วัยรุ่นก็มีแล้วครับเดี๋ยวนี้
อันนี้มาจากมือถือไหมคะ
น่าจะใช่ครับ
อืมค่ะ
มือถือคอมพิวเตอร์
อืม
นะครับเพราะว่าลักษณะการใช้งานของนิ้วจะเปลี่ยนไป
ค่ะ
นะครับสมัยสมัยก่อนเราก็จะใช้กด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 ก็จะมีการงอของนิ้วเยอะ
ค่ะ
นะครับสมัยนี้คืองอตลอดเวลาเพราะว่าเวลาเราใช้แกดเจิตหรือพวกโทรศัพท์มือถือนิ้วจงจะงอเนี่ยเพราะเราใช้นิ้วเป็นตัวสวิตช์ตัวลาก
เลื่อนนู่นนี่อ่าค่ะค่ะ
ใช่ครับ แล้วปกติจะไม่ค่อยมีใครเหยียดนิ้วจะงอนิ้วนิดนึงแล้วเหยียด
อืม ค่ะ
นะฮะก็จะทำให้เป็นในคนที่วัยรุ่นมากขึ้น
แล้วมันต้องสะสมขนาดไหนถึงจะออกอาการคะคุณหมอ
เอ่อโดยปกติจะมาด้วยเจ็บก่อน
ค่ะ
คนไข้ก็จะเจ็บตรงบริเวณของเนินที่ผมบอกอะฮะตรงนั้นก่อน
อื ม
แล้วก็เป็นมากขึ้นก็จะเริ่มมีบวมแดง นะครับพอบวมแดงแล้วไม่หายกินยาไม่หายทำอะไรไม่หายคราวนี้พอปล่อยไปเรื้อรังปุ๊บคนไข้ก็มาด้วยคือกำแล้วเหยียดไม่ออก
ค่ะ อ๋อ
นะครับอันนั้นคือเป็นนิ้วล๊อกแหละอันนั้นจะเรียกว่าเป็นนิ้วล๊อกแหละ
แล้วปกติจะเป็นนี่คือก็ก็จะเป็นนิ้วเดียวใช่ไหมคะคุณหมออย่างอย่างที่บอกก็คือจะเป็นโคนโคนนิ้วชี้ใช่ไหมคะ
อ่าแต่ละแต่หลังๆนี้จะเจอแจ็คพอตครับสองนิ้วสามนิ้วมาพร้อมกันก็มีครับ
อื ม ค่ะ โอ้เหรอคะค่ะอืม
ใช่ครับบางคนมาพร้อมกันสองข้าง ก็มีครับ
ค่ะ อืม
คือความรุนแรงมากขึ้นนะครับแล้วก็พบในคนอายุน้อยมากขึ้น
ค่ะ อืม
แล้วก็กลุ่มประชากรที่เป็นก็จะเริ่มเปลี่ยนไป
ค่ะค่ะ
แต่จะเป็นจากแม่บ้านก็จะมาเป็นออฟฟิศ
อืม
นะครับนักศึกษา
ค่ะ
นะครับก็คือคนที่ใช้คอมพิวเตอร์เยอะๆมากขึ้น
อืมค่ะทีนี้มาถึงว่าเป็นแล้วหายได้ไหม <laughs> อันนี้สำคัญค่ะ
ใช่ครับก็โดยปกติแนวทางการรักษานะครับของโรคนิ้วล๊อกเลยเนี่ยคือถ้าเป็นนิ้วล๊อกแล้วเนี่ย
อืม
หมอก็มักจะเริ่มให้คนไข้ลองใช้การรักษาแบบประคับประคองก่อน
ค่ะ
นะครับเมื่อกี้ที่หมอบอกว่ามันเกิดการอักเสบใช่ไหมฮะเราก็ต้องให้ยาลดการอักเสบ
ใช่ค่ะ
ยาลดบวม
อืม ค่ะ
นะครับเพื่อเพื่อทำให้ปลอกหุ้มเอ็นเนี่ยมันมันมันยุบตัว
ค่ะ
ก็เพื่อจะให้นิ้วขยับได้มากขึ้น
อืม
ประคบเย็นนะครับบางคนก็ถ้าไม่บวมมากก็อาแช่น้ำอุ่นนะครับใช้ลักษณะการนวด
ค่ะ
หมุนวนตำแหน่งของนิ้วที่ล็อก
อืม ค่ะ
นะครับ ถ้าไม่หาย
อืม
ขั้นต่อไปก็เป็นการฉีดพวกสเตียรอยด์
โอ้ค่ะค่ะ
แต่หลังๆนี้เราพยายามไม่ค่อยอยากจะฉีดสเตียรอยด์เท่าไหร่ใช่ครับเพราะว่ามันจะทำให้เอ็นมันเปื่อยง่าย
ไม่ใช้ใช่ไหมคะอืม ค่ะค่ะ
สุดท้ายถ้าไม่หายจริงๆก็จะเป็นการผ่าตัด
อ่า ซึ่งเดี๋ยวนี้ทราบว่าเทคโนโลยีการผ่าตัดก็ไม่ได้ใช้เวลานานไม่ยุ่งยากแล้วใช่ไหมคะอ่าค่ะ
ไม่ยาก ใช่ ใช่ครับ มีตั้งแต่เทคนิคการเปิดแผลเล็กเทคนิคการใช้กล้องส่องเทคนิคการใช้ตัวมีดที่เป็นปลายงอการเกี่ยว
ค่ะ ค่ะ
นะครับซึ่งก็แล้วแต่แล้วแต่เทคนิคของคุณหมอแต่ละท่าน
แล้วก็แล้วแต่อาการด้วยใช่ไหมคะความรุนแรงด้วยนะคะ
ใช่ใช่ ใช่ครับ
คุณหมอปกติแล้วนี่มือขวาคือคนอาจจะเรียกว่าคนส่วนใหญ่เนี่ย <laughs> ในบ้านเราก็ก็คงเหมือนคล้ายๆคนส่วนใหญ่ในโลกก็คือคนถนัดขวาเยอะกว่าคนถนัดซ้ายเพราะฉะนั้นมือขวาจะมีโอกาสเป็นได้มากกว่ามือซ้ายไหมคะ
อืมโดยปกติ ก็ถ้าถ้าถามว่าเป็นมือที่ถนัดก็ใช่ครับ
อ๋อ
เป็นมือที่ถนัดก็จะเป็นข้างนั้นมากกว่า
อืมค่ะค่ะ
นะครับ ก็อีกอย่างหนึ่งก็ที่พบก็อย่างเช่นขับรถเนี่ย
ค่ะ
กลุ่มคนไข้บางคนเขาก็จะกำตัวพวงมาลัยซะแน่นเลย อยู่ในท่าเดิมซ้ำๆขับรถไปเวลานานๆก็ไม่คลายมือ
อืม อ๋อ
ก็จะเจอบ่อยว่าเป็นนิ้วล๊อกข้างขวาเพราะว่าใช้มือขวาจับ
ค่ะ
นิ้วชี้เพราะนิ้วชี้จะเป็นตัวสัมผัสตัวแรกก็จะเป็นที่นิ้วชี้ขวา
อืม
บ่อยกว่าปกติ
ทีนี้คุณหมอคะหลายท่านตอนนี้มีอาจจะมีความเสี่ยงทั้งแกดเจิตต่างๆรวมไปถึงอื่นๆที่ฟังคุณหมออยู่ตอนนี้ป้องกันได้ยังไงคะคือพอเล่นเล่นไปแล้วจะต้องคลายมือหรือมีท่าออกกำลังกายมือเลยไหมคะคุณหมอ
ครับผม โดยปกตินะครับหนึ่งก็ คนคนไข้ต้องรู้ก่อนว่าความเสี่ยงของเรามีนะ
ค่ะ
นะครับว่าอ่ะคุณเราใช้บ่อยวันหนึ่งอ่ะเราอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์ สามสี่ ชั่วโมงเนี้ยอ่ะคุณก็ต้องพักให้บ่อย
อืม
นะครับโดยปกติเล่นอ่ะชั่วโมงนึงพอละ หยุดขึ้นมาอ่านวดคลายนิ้วมือคลายตรงตำแหน่งนิ้วมือนิดนึง
ค่ะ
นะครับบางคนก็แช่น้ำอุ่น
อืม
นะครับแต่หากว่าเทคนิคการนวดเนี่ยมักมักจะแนะนำเป็นลักษณะของการนวดเบาๆนะครับในตำแหน่งที่ปวดหมุนเป็นวงกลม
ค่ะ อื
นะครับไม่กดไม่จิกนิ้ว
ม
นะครับก็จะลดอาการพวกนี้ได้
อืมค่ะ แล้วเราต้องทายาประกอบไปด้วยไหมคะเดี๋ยวนี้เห็นมียา ขายตามท้องตลาดทั่วไปเยอะแยะเลยคุณหมอถ้าทางจะขายดีในช่วงนี้
ใช่ใช่ ได้หมด
<laughs> ผู้คนนิยมกันมากเลยดิฉันเห็นทุกบ้านต้องมีเลยอะค่ะ
ใช่ครับที่จริงพวกสมุนไพรหรือไพรเองของคนไทยก็ใช้ได้หมดครับ
อืม อ่า อ๋อค่ะ
เพราะว่าหลักการอย่างที่หมอบอกคือทำยังไงก็ได้ให้บริเวณปลอกหุ้มเอ็นมันอักเสบเนี่ยมันลดการอักเสบลง
อืม
นะครับซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่เลยว่าเราจะชอบใช้ตัวไหน
ค่ะ ค่ะค่ะ
สามารถใช้ได้หมดหรือบางคนไม่ใช้ยาทาก็จะใช้เป็นการประคบอย่างที่หมอบอก
อ่าค่ะค่ะ
นะครับ
ทีนี้สำหรับคนที่เคยเป็นแล้วโอกาสเป็นซ้ำเกิดขึ้นได้ไหมคะคุณหมอ
ได้ครับเพราะโดยปกติที่ใดก็ตามมีการอักเสบที่นั่นก็จะมีลักษณะของพังผืดขึ้นมา
อ๋อ อืม
พอพังผืดหนาตัวขึ้นมันก็จะยิ่งรัด ตัวเอ็นของมือมากขึ้น
ค่ะ ค่ะค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นก็เหมือนกับมีแผลเป็นอยู่แหละเพราะฉะนั้นพอไปทำหนักๆนิดเดียวมันก็จะเป็นง่ายกว่าคนปกติ
อืม อืมค่ะถึงแม้ว่าจะผ่าตัดแล้วก็ก็มีโอกาสใช่ไหมคะ
เอ่อการผ่าตัดแล้วอัตราเกิดซ้ำก็มีครับก็มีได้ก็มีได้ใช่ครับ
มีเหมือนกันอืมค่ะค่ะ
โดยเฉพาะที่เราพบบ่อยๆก็คือที่เป็นง่ายๆคือหนึ่ง คนน้ำหนักเกินแล้วกันผมไม่กล้าเรียกว่าอ้วน
<laughs>
คนน้ำหนักเยอะ
ค่ะ
นะครับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มตั้งครรภ์
อื
หลังคลอด
ม
นะครับก็จะมีภาวะบวมน้ำคนไข้ก็จะ
ค่ะ
เจ็บที่นิ้วที่เอ็นที่ข้อมือที่นิ้วเป็นนิ้วล๊อกได้ง่ายขึ้นใช่ครับ
อ๋อมีโอกาส อืม ค่ะคุณหมอแล้วตอนตอนแรกเลยที่คุณหมอพูดถึงนิ้วล๊อกที่บอกว่ามีคนไปหาคุณหมอแล้วเข้าใจว่านิ้วล๊อกก็คือเหมือนกับอ่าสมมตินิ้วชี้ข้อแรกเพราะอาจจะเล่นแกดเจิตเยอะอะไรอย่างนี้แบบนั้นไม่ใช่นิ้วล๊อกแล้วคืออะไรคะคุณหมอ
อ่าคือจะมีกลุ่มหนึ่งก็คือเป็นลักษณะของข้ออักเสบ
อ๋อเป็นข้ออักเสบค่ะ
ใช่ครับเป็นข้ออักเสบพอเวลาคนไข้ขยับปุ๊บคนไข้ก็จะรู้สึกเจ็บ
อ๋อ
นะครับแล้วบางทีพอเขางอปุ๊บเขาเหมือนแล้วเขาเหยียดลำบาก
ค่ะ อืม
นะฮะเขาก็คิดว่าเขาเป็นนิ้วล๊อก
ค่ะ
นะครับซึ่งซึ่งจริงๆแล้วต้องดูตำแหน่งในการเป็น
ค่ะค่ะ
นะครับเพราะว่าถ้าจะมามีการล็อกจริงๆมักจะเกิดตรงตำแหน่งของโคนนิ้ว แต่ถามว่าเกิดตรงตรงข้อที่หนึ่งข้อที่สองได้ไหมมันก็เกิดได้แต่แต่ว่าพบได้น้อย
อืม ค่ะค่ะ
นะครับอาจจะมีภาวะแทรกซ้อนอย่างอื่นอยู่เช่นการติดชงติดเชื้อนู่นนี่นั่นเป็นไปได้หมด
อืม ตอนนี้ก็จะไม่ถามคุณหมอละว่าอายุไหนเสี่ยงเพราะคุณหมอบอกว่าตอนนี้เป็นได้ตั้งแต่อายุน้อยๆไปจนถึงอายุมากๆเลยนะคะอืมค่ะ
ใช่ครับ อยู่ที่พฤติกรรมอยู่ที่ลักษณะงานของของของคนไข้ใช่ของแต่ละคนใช่ครับ
ของแต่ละคนนะคะ คุณหมอคะมีคำถามหนึ่งอันนี้ไม่แน่ใจว่าเกี่ยวกับนิ้วล๊อกหรือเปล่าคุณณรงค์ไม่ได้บอกอ่าบอกมาว่าอายุห้าสิบสองปีแล้วก็ไม่มีโรคประจำตัวแต่ว่าคือปกตินอนหลับเนี่ยนะคะตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยไม่ว่าจะนอนท่าไหนยังไงตื่นเช้ามาเนี่ยนิ้วของที่มือทั้งสองข้างเนี่ยก็คือนิ้วจะแข็ง ทุกนิ้วเลยทั้งทั้งสองมือก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะตัวเองเป็นลักษณะนิ้วล๊อกไหมหรือว่าเป็นอาการอะไรคะคุณหมอ
ครับผมอันนี้อาหารที่ผมบอกที่เจอบ่อยเลย
อ๋อค่ะ
คือคนไข้จะรู้สึกว่ามือแข็ง
อืม
มือแข็งแล้วก็จะมาเป็นช่วงเช้าๆนะครับคือลักษณะของของของปัจจุบันนะครับหรือนอนแอร์กันเยอะอากาศเย็นๆ
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็พวกข้อต่างๆหรือเอ็นต่างๆเวลาเจอเกิดเกิดเจออากาศเย็นๆเนี่ยมันจะทำให้เกิดภาวะที่เขาเรียกอะไรเหมือนกับเอ่อคนที่เป็นรูมาตอยด์อะฮะคนไข้ก็จะมีลักษณะของการแข็งไปทุกข้อเลย
อ๋อ ค่ะค่ะ
ขยับไม่ได้แต่พอเป็นนวดหรือประคบอุ่นหน่อย พอเลือดมาเลี้ยงดีขึ้นการขยับตรงนี้ก็จะดีขึ้น
อืม
นะครับก็เป็น
แล้วอย่างนี้ป้องกันได้ยังไงคะคุณหมอหรือไม่ให้นอนแอร์ ตอนนี้ก็
เอ่อ
<laughs> ยากอยู่
คือการ <laughs> ใช่
อืม
คือคือปกตินะครับก็จะคนทั่วไปอะมักไม่ค่อยเกิด
ค่ะ ค่ะ
จะเกิดในคนที่อ่ะหนึ่งการใช้งานของมือเยอะ
อ๋อค่ะ
นะครับใช้ใช้มือทำนู่นทำนี่นั่นเยอะแล้วก็กลุ่มหนึ่งคือที่ที่พบบ่อยๆคือมีภาวะที่ข้อเสื่อมร่วมอยู่ด้วย
อืม อันนี้ก็อาจจะเป็นข้อเสื่อมนี่คงจะต้องเป็นไปตามวัยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับเพราะว่ามีกลุ่มพวกนี้แล้วเราไม่ได้ดูแลเรื่องข้อต่างๆมันก็จะทำให้เกิดภาวะที่ข้ออักเสบแล้วก็ยึดติดมากขึ้น
ค่ะค่ะ อืม ค่ะ คุณหมอคะนิ้วล๊อกเนี่ยเอ่อเป็นได้เฉพาะมือหรือว่าเท้าก็เป็นได้ค่ะ
เอ่อปลอกหุ้มเอ็นที่เท้าเป็นได้ไหมก็ก็ก็เป็นได้นะครับแต่ว่าจะเจอยากกว่าเพราะว่า
อื ม
ลักษณะของนิ้วเท้าการใช้งานไม่เหมือนนิ้วมือ
ไม่เหมือนกันนะคะ
ใช่ใช่ครับก็จะเกิดยาก
อ่า คุณหมอคะมีมีคำถามหนึ่งคือฉันเคยเห็นมีบางคนก็จะบอกว่าเวลาหิ้วของเยอะๆแบบประเภทถุงพลาสติกคือสมมติเราไปซื้อของมาแล้วหิ้วหิ้วเยอะๆเนี่ยอันนี้ก็มีโอกาสมีความเสี่ยงถ้าถ้าหิ้วหนักๆนานๆทุกวันทุกวันอันนี้ก็มีโอกาสได้ปะคะ
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับเพราะว่าถุงพลาสติกเนี่ยเวลาเรารวบกับข้อมือแล้วก็มันถ้ามันหนักปุ๊บจากที่มันมันดูหนาๆเนี่ยมันจะค่อยๆรัดตัวเล็กลงเล็กลงเล็กลง
อ่าค่ะ
เพราะฉะนั้นจุดสัมผัสของ พลาสติกกับนิ้วมือมันก็จะน้ำหนักทิ้งไปตรงตำแหน่ง
อื
ที่ที่ตัวตัวพลาสติกมันมันเล็กลงนะฮะ
ม ค่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นเอ่อปัจจุบันมันมีอุปกรณ์ช่วย
อ่าใช่ใช่ที่เห็นเป็นเหมือนเป็นพลาสติกแล้วก็เป็น่พลาสติกแข็งแข็งแล้วก็เกี่ยวเอาถุงอะเกี่ยวไว้แล้วเราก็หิ้วถุง
ใช ใช่ครับ แล้วก็เกี่ยวถุงพลาสติก ใช่
หิ้วใหญ่เลยอืมที่มือจับ
ใช่ครับถ้า ถ้าถ้าเป็นบางรุ่นก็จะเป็นซิลิโคนนุ่มๆเลยฮะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
เป็นรูปนิ้วมือก็คือเอานิ้วมือเข้าไปสอดมันก็จะช่วยลดจุดที่มันสัมผัส
อื ม
ก็จะทำให้อาการอักเสบพวกนี้ไม่ค่อยเกิด
อืม ค่ะมาถึงคำถามสุดท้ายค่ะคุณหมอคะเราจะดูแล ข้อมือและปลอกหุ้มเอ็นมือของเรายังไงไม่ให้มีอาการอยู่ตกอยู่ในความเสี่ยงของการเป็นนิ้วล๊อกค่ะคุณหมอ
อ่าเพราะฉะนั้นก็อย่างที่ต้องเริ่มแรกเลยคือหนึ่งเรามีความเสี่ยงไหม
ค่ะ อืม
ถ้าเรารู้ว่าเรามีความเสี่ยงใช้งานมือเยอะงั้นการดูแลของมือนี้สำคัญ
ค่ะ
นะครับหนึ่งการนวด นะครับการเอ่อบางคนผิวแห้งนี่ก็จะเกิดพวกนี้ง่าย
ค่ะค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นการดูแลรักษาทั่วไปเอ่อไม่ทำให้ข้ออักเสบง่าย
อืม
ก็จะช่วยได้
ค่ะ
เอ่อถ้าถามว่าการกินการอะไรช่วยไหมอันนี้ก็ ตอบยาก
แต่ละคนก็มีพฤติกรรมการกินแตกต่างกันนะนะ
นะครับ ใช่
คะอันนี้ค่ะ
ใช่ครับแต่พฤติกรรมที่จะดูแลมือได้อย่างดีก็คือเนี่ยที่หมอบอกครับก็คือคอยดูแลว่าเรามีความเสี่ยงไหม ถ้าเรามีความเสี่ยงเราก็คงต้องพยายามคลายนิ้วบ่อยๆไม่กำเป็นเวลานานๆ
อืม หรือไม่ก็อย่างที่คุณหมอบอกว่าก็คือบางทีก็นวดวงวงเหมือนนิดคืออ่าคือใครที่คีย์อ่า
หมุนใช่ เหมือนที่หมอนวดก็จะนวดให้ก็คือทำให้เลือดมาเลี้ยงบริเวณนั้นมากขึ้น
นะคะ อืม
การลดการอักเสบของพวกเส้นเอ็นและปลอกหุ้มเอ็น
ค่ะค่ะแล้วอย่างเอ่อของคุณณรงค์เมื่อสักครู่ที่ตื่นมาแล้วแล้วนิ้วแข็งอันนั้นต้องต้องไปพบแพทย์ไหมคะคุณหมอ
ใช่ครับต้องดูตำแหน่งเลยว่าว่าเขาเขามีข้ออักเสบตรงไหนเยอะๆ
อ๋อต้องมานะคะ อื
นะครับก็จะได้แก้ให้ถูกจุด
ม ค่ะค่ะมีอีกคำถามหนึ่งฝากมาค่ะคุณสมบูรณ์อายุสี่สิบสี่นะคะคุณหมอ เอ่อบอกว่าจะมีอาการเกร็งที่กล้ามเนื้อมือบ่อยๆเวลาใช้มือยันพื้นเนี่ยก็จะเจ็บขึ้นมาที่ข้อมือแล้วก็ฝ่ามือก็จะเจ็บด้วยก็เลยอยากสอบถามว่าอันนี้น่าจะเป็นอาการที่กล้ามเนื้อหรือว่าเป็นอาการของเส้นเอ็น
อ่า
อืม
อันปกติการที่กล้ามเนื้อเกร็งที่ที่ฝ่ามือเลยนะครับ
ค่ะ
กล้ามเนื้อฝ่ามือเนี่ยจะเป็นมัดเล็ก
อืม
นะครับตรงที่เป็นอุ้งมือสองฝั่งจะเป็นมัดใหญ่หน่อยแต่ตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นมัดเล็กๆย่อยๆ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอ่อการที่มันเกิดการเกร็งแสดงว่าหนึ่งตัวกล้ามเนื้อเนี่ยทำงานไม่ไหวแล้ว
อ๋อ
นะครับ
ค่ะ
ก็เกิดจากการที่กล้ามเนื้อคุณไม่ค่อยมีแรงหรือเกิดจากการที่คุณใช้งานหนักๆจนในที่สุดกล้ามเนื้อล้า
ค่ะ ล้าอืม
นะครับเพราะฉะนั้นก็ก็ต้องไปแก้ที่ต้นเหตุ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ส่วนการกินยาการประคบการทายามันแก้ที่ปลายเหตุ
ค่ะ
พอเดี๋ยวกินยาไปปุ๊บเดี๋ยวคุณก็ดีขึ้นแต่พอคุณไปเจอ
กลับไปใช้เหมือนเดิมอืม
ชายคุณก็เป็นใหม่
อืมค่ะ แต่ว่าก็คือเป็นที่กล้ามเนื้อไม่ได้เป็นที่เส้นเอ็นนะคะอย่างที่บอก
เอ่อที่เส้นเอ็นจะมักไม่ค่อยพบที่บอกว่าเป็นลักษณะการสั่น
อื ม
ถ้าเป็นการเกร็งตึ๊ดๆๆอาจจะเป็นจากกล้ามเนื้อมากกว่า
อ่าค่ะวันนี้ต้องขอบพระคุณมากๆเลยค่ะคุณหมอคะที่สละเวลามาให้ความรู้กับเราไว้เยอะเลยนะคะเผื่อว่าจะได้ช่วยไปสังเกตร่างกายตัวเองนะคะเราก็จะได้ไปพบคุณหมอได้ทันท่วงทีก่อนที่จะมันจะมีอาการหนักขึ้นนะคะวันนี้ขอบพระคุณมากๆค่ะคุณหมอวิชยเวชค่ะสวัสดีค่ะขอบพระคุณค่ะคุณหมอวิชญเวทย์
ครับยินดีครับ ครับผม ครับผม ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
รักษ์กุลชนนะคะท่านเป็นศัลยแพทย์กระดูกและข้อศูนย์กระดูกและข้อนะคะที่มาให้ความรู้กับเราในช่วงของรายการหนึ่งปัญหากับหมออาสาแปซิฟิกนะคะสนับสนุนโดยโรงพยาบาลนครธนค่ะ
หนึ่งปัญหากับหมออาสาแปซิฟิก
สนับสนุนโดย
ลุกขึ้นอีกครั้งแล้วก้าวไปกับเราที่ศูนย์กระดูกและข้อโรงพยาบาลนครธน